สวัสดีค่ะ ช่องคุณยายขาเลาะบอนสีนะคะ คลิปนี้คุณยายมาอัปเดต ทบทวน ฝึกสมองประลองความจำของคุณยายว่า คุณยายเลี้ยงน้องบอนสีแล้วคุณยายไม่ได้เขียนชื่อ น้องติดใส่กระถางไว้เหมือนอย่างสวนอื่นบางสวนเขามีบอนสีเยอะเขาก็ต้องมีชื่อติดในกระถางว่าน้องคือต้นอะไร เพราะว่าบอนสีแต่ละสายพันธุ์นี่ชื่อน้องแต่ละชื่อมีแต่ชื่อบางต้นก็ชื่อยากจำยากมาก นั่นแหละ แล้วคุณยายก็เลยลองมาทำคลิปฝึกสมองประลองความจำของคุณยายว่า คุณยายไม่ได้เขียนชื่อน้องติดไว้ที่กระถางบอนสีว่าคุณยายจะมี IQ ความจำกี่เปอร์เซ็นต์ในการจำชื่อน้อง แล้วก็จะได้เป็นแบบว่าให้ท่านผู้ชมแล้วก็ FC ของคุณยายบางท่านที่แบบไม่มีเวลาเขียนชื่อน้องใส่กระถางติดไว้เพราะบางครั้งเราเอฟบอนสีมาบางสวนเขาก็เขียนชื่อใส่แผ่นเขียนชื่อมาให้เรา แต่ส่วนน้อยมากที่คุณยายเอฟมา แต่ส่วนมากก็คือเขาจะไม่มีป้ายชื่อเขียนให้เราให้เราจำเอาในคลิปว่าเราเอฟต้นไหนมา บางทีเขาก็เขียนใส่แค่ในเขียนใส่มาในแก้ว พอเราแกะแก้วเราก็ทิ้งเราก็ลืม นอกจากว่าถ้าเรากลัวจำไม่ได้เราก็ต้องหาแผ่นเขียนชื่อมาแล้วก็มาเขียนติดน้อง แต่ของคุณยายถ้าลูกค้าเอฟคุณยายก็ลงทุนซื้อแผ่นเขียนชื่อให้ลูกค้าแทบทุกคลิป แต่บางคลิปถ้าแผ่นเขียนชื่อหมดคุณยายก็เขียนใส่ในแก้วไป แต่ในกรณีที่เราไม่ได้เขียน แล้วเราจะทำให้เราสามารถจำชื่อน้องได้แต่ละต้น ก็คือเราก็ต้องคอยดูว่าน้องต้นนี้ชื่ออะไร เราก็จะจำเอา เพราะคุณยายรู้สึกว่าคุณยายจะไม่ค่อยมีระเบียบเรียบร้อยในการเกี่ยวกับชื่อน้อง แล้วก็บางทีก็ขี้เกียจ <laughs> พูดตรงๆว่าบางครั้งก็ขี้เกียจ คุณยายจะไม่เอาข้ออ้างว่าไม่มีเวลาว่าต้องเลี้ยงหลาน ไม่มีเวลาที่จะมานั่งเขียนชื่อน้อง คุณยายก็อาศัยจำแล้วก็ดูน้องทุกวันทุกวันก็จะจำว่าต้นนี้น้องชื่ออะไรอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าคุณยายขอแนะนำถ้าลูกค้าหรือ FC คุณยายคนท่านไหนเพิ่มหัดเลี้ยงก็เขียนชื่อน้องติดใน กระถางจะดีกว่าเราจะได้จำได้ว่าบอนสีของเราแต่ละต้นน้องชื่ออะไรมั่งเพราะว่าชื่อน้องแต่ละต้นนี่จำยากๆทั้งนั้นเลยเพราะบาง สวนเขาจะตั้งชื่อมาแบบโอ้โห เวอร์วังอลังการงานสร้างมากชื่อบอนสีแต่ละต้น มันจะจำ ยากเพราะถ้าอย่างง่ายๆอย่างรักเอยอย่างเงี้ยสองคำอย่างเงี้ยมันก็จะจำง่ายใช่ไหม แต่ถ้าบางต้นนี่ชื่อแบบยาวมากแล้วบางต้นก็เป็นชื่อฝรั่งอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะจำยาก เดี๋ยวมาดู IQ ของคุณยายว่าคุณยายจะมี ความสามารถจำชื่อบอนสีของคุณยายได้ครบหมดทุกต้นหรือเปล่านะคะแต่ว่า FC กับลูกค้าก็ ถ้าไม่อยากจำน้องก็ เอาเขียนชื่อป้ายติดในกระถางน้องดีกว่า โอเคนะคะเดี๋ยวมาดูต้นแรกว่าคุณยายจะจำได้ไหม ต้นนี้คือพรเจ้าสัวหน้าด่างนะคะนี่แต่น้องจะโตช้ามากถ้าน้องเทพอย่างเงี้ย ถ้าเอฟมาก็ไม่ต้องเอาหน้าเทพมากเพราะน้องโตช้า แล้วก็ต้นนี้ ศิลานักปราชญ์ ต้นนี้ ชายชนแต่ว่าน้องจะออกมาแดงเหมือนสิริพร ต้นนี้ ชมพูทวีป ต้นนี้ เทพ อักษรา โอ้ย อับสร <laughs> ดูแค่ไม่กี่ต้นคุณยายก็จำไม่ได้อับสรสวรรค์เมืองนครชุม แล้วต้นนั้นก็ โอ้ยลมมาอย่างแรง สาวนครชัยศรี ต้นนั้นบุษริน แล้วก็ นำโชค มงกุฎจักรพรรดิ แล้วก็ต้นนั้น มณีล้อมเพชรต้นนี้เศรษฐีปิชวดต้นนั้นทรัพย์พูนผลต้นนี้ลูกไม้แดงของคุณยาย ต้นนี้มณีล้อมเพชรต้นนี้อมรรัตนโกสินทร์อันนี้ ศิลานักปราชญ์มณีล้อมเพชรนำโชครักเอ่ยรักเอ่ย ต้นนี้เพชรเจ็ดสี ต้นนี้มณีล้อมเพชร ต้นนี้ ต้นนี้คือ ไหนไหมคุณยายลืมละ <laughs> ตัวใหม่คุณยายพ่อมจะเอฟมา เดี๋ยวผ่านไปก่อน ต้นนี้เมืองเกาะเกตรักเอ่ยนี่กำปั่นทอง ต้นนั้นคือเรณูนคร ต้นที่สองนั่นคือเพชรสุวรรณโชติต้น น้ำตาลน้ำตาลนั่นคือลูกไม้ ต้นสีชมพูนั่นมณีมรกตต้นด่างฮาร์ปนี่คืออมร แล้วก็ต้นนี้คือ อะไรนะ สยามนฤมิต ต้นนี้มะเมืองนนแผง ต้นนี้ คือ อ้าวลืมไปละ อันนี้ก็คือสีเลิกงาม โชคล่ำซำ ต้นนี้คือเกอิชา ต้นนั้นคือลูกไม้คุณยายตั้งชื่อว่า มินตาล้อมเพชร แล้วก็ต้นหลังนู่นสีชมพูคือดาริกา แล้วก็ต้นนี้บัวกันหา สีเหลืองคือเพชรเจ็ดสี แล้วก็ ดารานพรัตน์ ตัวสุดท้ายสีแดงๆนั่นคือหลวงตาเมือง แล้วก็ต้นนี้คือสาวนครชัยศรี ต้นนี้คือทองมาลิน ต้นนี้รักเอย แล้วก็ต้นนี้คือ ศิลาแผง นี่ก็สาวนครชัยศรี นี่ปราสาทเพชร นี่เทพสายลุง นี่ลูกไม้ ลูกไม้กระดูกชมพู แล้วก็นี่มณีล้อมเพชร อันนี้เนตรนารีบอลเหลือง นี่นะคะ อันนี้คือ บุษลิน จำได้ละบุษลิน นี่ก็คือบุษลิน นี่นะคะ อันนี้คุณยายชื่อแบบตะหงิดตะหงิดมาก อะไรนะ ทศกัณฐ์ <laughs> ทศกัณฐ์หน้าทอง <laughs> นี่นะคะ ทศกัณฐ์หน้าทอง คุณยายพ่อมเอฟมาก็ ไม่ค่อยได้เห็นน้องเท่าไหร่ก็เลยจำไม่ค่อยได้ก็ ลูกค้าหรือ FC ของคุณยายท่านไหนที่ หัดเลี้ยงน้องก็คุณยายแนะนำให้เขียนชื่อน้องติด ในกระถางดีกว่านะคะ จะได้จำง่ายๆ ไม่ต้องมานั่งจำโอเคนะคะ คลิปนี้คุณยายขอจบก่อนลมแรงมากเลย กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องคุณยายขาโลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ